ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทัยธานีนะคะ พาบอสมาเที่ยวชมป่าดึกดำบรรพ์ของประเทศไทยเผื่อเจอไดโนเสาร์ เราอยู่กันที่ไหน
อ้าว
<laughs>
อันนี้ไม่ได้เตรียมมาเนี่ย
เราอยู่กันที่หุบป่าตาดนะคะ ตอนนี้เนี่ยมาถึงตรงทางขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปเลย ทางเข้ามืดมากมาส่องไฟฉายเร็ว ทุกคนมันมืดมาก ไม่ได้มานานมาก เอาล่ะ ตอนนี้เราออกมาถึงปากถ้ำแล้วค่ะ มีป้ายบอกว่าให้ระวังหินร่วง อาจจะเพราะว่าบางทีอาจจะมีเศษก้อนหินก้อนเล็กๆเนาะ ไหลลงมากุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เราเดินออกมาจากตัวถ้ำนะคะ คือเหมือนเป็นการทะลุผ่านช่องเขาเข้ามา ในนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ใช่ไหม โอเค เดี๋ยว ก็อาจจะพูดบ้างนะ หรือว่าเงียบบ้างก็แล้วกัน เพราะว่าข้างในค่อนข้างเงียบนะคะ เรามาเป็น กลุ่มแรกที่มา เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะคะ ข้างในนี้นะคะจะมีลักษณะ คล้ายๆกับป่ายุคดึกดำบรรพ์เนาะ จะมีเป็นเหมือน ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ แล้วก็ใบเป็นแบบนี้นะคะ คือใบใหญ่มากแล้วต้นใหญ่มาก ทุกคน ข้างในนี้นะคะ อากาศค่อนข้างเย็น น่าจะเย็นตลอดปีเลยหรือเปล่าไม่รู้ เราคิดว่าแดดน่าจะส่องลงมาไม่ได้ถึงพื้นดิน เพราะว่าบริเวณพื้นดินเนี่ยมีต้นไม้ต้นเล็กๆเกิด น้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีมุมนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปกันค่ะ นี่มุมนี้สวย ตรงนี้นะคะเป็นแบบจุดถ่ายรูปของที่นี่เลย เป็นโซนหินงอกหินย้อยที่ มัน กัดเซาะกันจนกลายเป็นแบบช่องว่างแบบนี้นะ มันเหมือนแบบเราหลุดเข้าไปอีกมิติหนึ่งอะทุกคน ตามทางเดินนะคะ เขาก็จะมีติดป้ายบอกว่าให้เราเนี่ยเดินตามทาง อย่าออกนอกเส้นทาง เพราะว่าหินงอกหินย้อยพวกนี้เนี่ยมันใช้เวลานานหลายปีมากกว่าที่มันจะเกิดขึ้นมาได้ ถ้าเราไปโดนไปถูมันนะคะ อาจจะทำให้ มันเสียหายหรือว่าถูกทำลายนะคะ มันก็จะ ทำให้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันหายไปเนาะ โดนทำลายไปนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินทะลุกันต่อไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะวนกลับมา นี่คืออะไรนะ
แห่งเดียวในโลกด้วยเหรอ
ใช่ กิ้งกือมังกรสีชมพู ทุกคนสีน้องแบบออกชมพูแดงๆ ราคาเยอะมากนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ชนิดใหม่ของโลก จะพบได้ในช่วงเดือนสิงหาถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี แล้วก็มีแค่ที่หุบป่าตาดที่เดียวในโลกด้วย โอ้โห สุดยอด แสดงว่าวันนี้เราจะไม่ได้เจอ เพราะว่าเราไม่ได้มาในช่วงสิงหาถึงพฤศจิกายน น้องอาจจะยังเป็นเบบีอยู่ ยังไม่โผล่ขึ้นมาบนดิน งั้นก็เดินชมบรรยากาศไปก่อนเนาะ ฟีลเหมือนจะมีไดโนเสาร์โผล่ออกมา ค่ะเราเดินทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว อากาศข้างในค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้รู้สึกว่าอากาศมันบางเบา เฮ้ย <laughs> เหนื่อยใจจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นร่องรอยนะคะของน้ำที่มันค่อยๆหยดลงมาทำให้เกิดหินงอกหินย้อยลงมานะ แต่ช่วงนี้ฝนอาจจะยังไม่ตก ก็เลยยังไม่มีน้ำนะคะ เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวพอฝนตกน่าจะมีน้ำไหล เดี๋ยวเราเดินไปต่อกันค่ะ
เออเป็น
ทุกคน เราส่องชีวิตสัตว์โลกหน่อย แพรเพิ่งรู้ว่าอีกามันโหดขนาดนี้ น้องน่าจะจับกบได้เนาะ
ไม่กบก็คางคกก็
แล้วตอนแรกยังไม่ตายยังดิ้นดิ้นอยู่ น้องงับกลางตัวแล้วน้องก็จับหัวฟาดพื้นค่ะ โหดไม่ไหว
เป็นธรรมชาติวงจรของเขาอะ
เป็นวัฏจักรชีวิตเนาะ มีผู้ล่าและผู้ถูกล่านะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้องจัดการกันให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยเดินไป น้องวิ่งหนีไปแล้ว <laughs> มันดุไม่ไหว
โหดไม่ไหว
เราเคยอยากเลี้ยงอีกาด้วยนะ ตอนนี้เราเปลี่ยนใจละ สุดลูกสุดมาก นี่มีน้องค้างคาวในถ้ำด้วยบินไปบินมา เต็มเลย ป่ะ เราเดินไปกัน โห แบบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มาก
เป็นไม่กบอ้วน ไม่โปรด
ออกมาแล้ว นี่ค่ะ กลับมาถึงทางออกแล้ว โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแพรขอรีวิวหุบป่าตาดสักนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอ เพราะว่าด้วยความที่กล้องเราเนี่ยคุณภาพไม่ได้ดีมากเนาะถ่ายข้างในแล้วมันไม่มีแสงนะคะ มันมืดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวมารีวิวกันทีละอย่างนะคะ ค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่ 2 คน 60 บาท อันนี้คือรวมรถแล้วนะ แล้วคุณลุงก็จะให้บัตรแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นบัตรอุทยานนั่นแหละเนาะแล้วก็จะได้รับไฟฉายนะคะ คนละ 1 กระบอก หรืออาจจะเอาไปกลุ่มนึงอาจจะ 4-5 คนอาจจะหยิบไฟฉายไปสัก 2 กระบอกก็ได้ เพราะว่า ทางเข้าถ้ำเนี่ยมันค่อนข้างมืดนะคะ บางทีแค่แสงแฟลชไดรฟ์ของเราจากไม่ใช่แสงแฟลชไดรฟ์แสงแฟลชนะคะ จากโทรศัพท์ของเราเองเนี่ยอาจจะไม่พอนะคะ ซึ่งในถ้ำก็จะมีค้างคาวนะ แต่ว่าไม่ได้มีเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะคะ เดินง่าย แล้วก็ภายในหุบป่าตาดเนาะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นป่าที่ค่อนข้างจะชื้น ไม่มีแสงแดดส่องลงมาถึงพื้น มันทำให้มีพวกแมลงนะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็พวกยุงป่าอะไรต่างๆ แมลงต่างๆเนี่ยมันก็จะมาเกาะ ถ้าใครที่แพ้แมลงหรือว่ากลัวแมลงแนะนำว่าให้ใส่พวกกางเกงขายาว เสื้อแขนยาวคลุมมาด้วย ส่วนรองเท้านะคะ ก็ควรจะใส่รองเท้าที่เดินได้สะดวก เพราะว่ามันมีบางช่วงเนี่ยที่เราจะต้องปีนก้อนหินนิดหน่อย แค่นิดหน่อยนะคะ มันจะได้เดินไม่ยากไม่ลำบากเท่าไหร่นะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะใครที่ว่างนะคะ ขับรถมาได้เราขับรถมาจากกรุงเทพประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ก็มาถึงหุบป่าตาดแล้ว มาคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ถนนเนี่ยเดี๋ยวนี้ดีมากๆ เนาะถนนดีมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนลองมาพักผ่อนหย่อนใจเปลี่ยนบรรยากาศมาเดินชมหุบเขานะคะ ในหุบป่าตาดที่จังหวัดอุทัยธานีกันได้ แล้วเจอกันในทริปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย